สวัสดีครับสุด
วันนี้จะมาเล่นทายคำทายสัตว์นะ สัตว์ที่เป็น Italian brainrot ว่าลิปดาจะรู้จักไหมทุกตัวไหม อ่ะลิปดายกตัวอย่าง ถ้าพวก Italian brainrot มีตัวอะไรบ้างที่หนุ่มแบบรู้จักบ้างอ่ะ
มานานาชา
โอ้
สมาซินิมานานีนี่
เยอะขนาดนั้นเลยอ่ะไม่เอาไว้เป็นไร ไว้มานี่พอมีการ์ดอยู่นี่พอจะไม่ให้ลิปดาเห็นนะครับ นี่ อันนี้ก็คือด้านหลังมันจะนี่มันจะเป็นแบบเป็นรวมๆแต่ทีเนี้ยแต่ละตัวพ่อจะทายลิปดาว่าลิปดาจะรู้ไหมว่าตัวเนี้ยชื่อว่าอะไรนะเดี๋ยวพ่อจะแบบสับก่อนสุ่มก่อน นี่ไง พอว่าลิปดาจะไม่รู้จักหรอก
จาก
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
แต่เดียไม่รู้จัก
เออ <laughs> เรียนจำได้ไหมตอนเรียนอะ
ไม่ได้
แต่ถ้าตอนอย่างเงี้ยอันเนี้ยจำได้ไหม
จำได้
จำได้อ่ะงั้นเดี๋ยวเริ่มที่ตัวแรกนะครับพอเลยจะปิดภาษาไทยตรงนี้ออกนะครับ ลิปดาตัวนี้ชื่อว่าอะไร
บุมบาตีโลกูกูตีโล
โอ้บุมบาติโลโคโคติโลโอโอเค ตัวนี้ถูกต้องตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ยากตัวนี้ยากแน่ ตัวนี้ไม่ได้หรอกตัวที่สองนะครับลิปดาตัวนี้ชื่ออะไร
บาเลริน่าคาปูชิโน่
บาเลลีนะปะปูชิโน ถูกต้องโอ้โห
ดูเลย
งั้นตัวที่สามตัวนี้ยากตัวนี้ยากเอ้ยพ่อลุยยังไม่คุ้นเลยเนี่ย ตัวที่สามนี้นะครับ ตัวอะไร
โบสบัตโบส
ใช่เหรอ มันเขียนว่าพอตฮอตสปอร์ตนะ
ที่จะมาชื่อว่าโบสบัตโบส
เอาเหรอ โอเคงั้นอันนี้ไม่เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวบอกเหรอ
ก็ทำผิด
อันนี้ทำผิดด้วยโอเค อ่ะงั้นตัวนี้
โบโรรา
ตัวนี้ยาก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 โอเคนะ
โบเรโรริโน
ตัวนี้อะไร
กาบูกาบูคาปูชิโนอาซาซิโน
คาปูชิโนอาซาซิโนโอเค ถูกต้อง ตัวนี้ยากตัวนี้ยาก ตัวนี้เป็น พอจะใบให้นะ มันเป็นยีราฟผสมกับสับปะรด
จูดีฟ้า
ไม่ใช่ มันบอกว่าตัวนี้ชื่ออานานิโตจิราฟินี
ที่จริง
คุณปะ
ไอตัวนี้หนูเนี่ย
ตัวนี้ไม่คุ้นใช่ไหม
ใช่หนูไม่คุ้น
ลิวดาไม่เคยคุ้นอ่ะโอเคงั้นเรา
พ่ออย่าหันให้หนูดูได้ไหม
เปลี่ยนอ่ะงั้นต่อไปนะไอตัวนี้นี่ มันจะเป็นพอจะใบ้นะ มันจะเป็นตัวหนู
โอ้ยโอ้ยที่เธอแม่รีว่าเธอแม่ลี
ชื่ออะไรนะ
โอ้ยโอ้ยที่เธอแม่รีว่าเธอแม่ลี
แล้วอันนี้มันบอกชื่อว่าโบบิโตอ่ะ
ไม่โอ้ยโอ้ยเปล่า
เอาเหรอไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวข้ามไปตัวอื่นนะเดี๋ยว อ่ะตัวนี้เพราะว่าตัวนี้คนรู้จักเยอะเนี่ยตัวนี้ดังอยู่นะ ต้นไม้ที่จมูกยาวๆโอ้ไม่ต้องดูเลยเหรอ
บูมบูมบัตตปิม
ถูกต้องบรึมบรึมบัตตปิม
ตัวนี้หนูไม่รู้จัก
เหรออ่ะนะงั้นตัวนี้รู้จักไหมที่ถือโลกอ่ะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช่ไหมโอเคงั้นข้ามไปนะตัวนี้ใครรู้จักพิมพ์มาบอกหน่อยใช่นี่ไหมปิ๊ปปี้ป๊อปป้าถูกไหมลองดูนะ อ่ะต่อไปนะครับตัวนี้
ชิมาซินิมัน นี่นี่
โอ้ยชิมอะไรนะลูกชิมแปน
ชิมปาซีนี่มันนานานี่นี่
อ๋อโอเคชิมแปนซินี่บานานี่ตัวนี้ก็คือลิงผสมกล้วยเหรอลิงผสมกล้วยโอเค
ชิมมันนี่นี่
ตัวนี้นี่ตัวนี้ดังเลยพอรู้ยังรู้จักเลยตัวเนี้ยใครก็ต้องรู้จัก
ตุงตุงตุงเสาเรอ
ทุงทุงทุงเซาเลยมันมีเพลงของมันด้วยนี่ร้องยังไงนะ
ตุงตุงตุงสาวตะตะตะสูดิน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 ดูแล้วก็เพลงนี้ตุงตุงตุงสาวตุงตุงตุงสาว
ทุงทุงทุงซาว ทุงทุงทุงซาว โอเคอันนี้ทุงทุงซาอูล่า เดี๋ยวพ่อสับก่อนเดี๋ยวนะครับ
บิด
ปิดตาตัวต่อไปนะครับพ่อรู้จะใบ้นะครับว่ามันจะเป็นตัวที่ โอ้ยตัวนี้ไปแล้วนี่ตัวนี้ไปแล้วเอาใหม่ มันจะเป็นนักกล้ามที่เป็นส้มส้มที่เป็นนักกล้าม
ดิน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 ดุนมาดิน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 ดุน
โอเคดินอูดินดินดินดุนนะครับ โอเคถูกต้อง ตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นกบที่มียาง
วันนี้ก็อามาลาบุญ
โออูเนกะอัมบาลาบูนถูกต้อง ต่อไปนะครับ
ไม่ใช่ไอตัว
ต่อไปนะครับพ่อเรียนตัวไหนก่อนดี ตัวนี้กันเลย
ลูลิโลลีบูลูลิโลลี
เบอร์บาลอนี่ลูลีลอลี่เหรอโอเคเป็นอะไรมันเป็นตัวอะไรตัวนี้เป็นอะไร
บูลิโลลีลูลิโล คาบิบาร่า นามะพร้าว
อ๋อคาบิบาร่าอยู่ในลูกมะพร้าวนะครับ ต่อไปนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วอีกหลายอีกใกล้หมดแล้วตัวนี้เป็นนก
ดื่มกาแฟวะ
ใส่แว่น
อ๋อ ฟูดิฟูล่ะ
โอ้ยฟูลีฟูล่าโอเคถูกต้องอันนี้มันเป็นอะไรนกเป็นนกใส่แว่นเนาะ โอเคเก่งไหม
เก่ง
แล้วถ้าตัวนี้ล่ะมันเป็นฉลามที่อยู่ต้นกับกล้วย
มันนาชาร์ก
Banana shark โอเคถูกต้องตัวสุดท้ายครับเป็นจระเข้ที่อยู่ในลูกมะพร้าวลูกแตงโม
แตงโม กูโลโลฟุตโกเตโลน
โกโลโลฟุตโปดิโกถูกต้องครับโอเคโหยลิปดาได้แทบทุกตัวเลยอะ เดี๋ยวแถมเดี๋ยวแถมเดี๋ยวแถมเดี๋ยวพ่อเพิ่มให้เดี๋ยวนะมันมีตัวนี้อีกแต่ไม่รู้ซ้ำหรือเปล่านะ แป๊บหนึ่ง อ่ะตัวนี้
นานาชาร์กชาร์กกับบุ
ตัวนี้
ชาร์ก
ตัวนี้เลยเพราะว่าตัวนี้ เป็นฉลามใส่รองเท้าไนกี้
talale ตาลาลา
ชื่ออะไรนะ
talale ตาลา
talale ตาลาล่ามีเพลงไหมตัวนี้มีเพลงไหม
ไม่มี
อ๋อโอเค
ปตาปิม talale
แล้วถ้านี่ล่ะแล้วถ้าตัวนี้ล่ะ จระเข้
บูมาติโรโคติโล
ผสมเครื่องบิน
บูมาติโรโคติโล
บูบาติโลคอกคูดิโล โอเคหมดแล้วก็ครบแล้วทีมดาทายไปเนาะ
เฮ้ยตัวนี้อ่ะ
อ่ะไอตัวนี้ยังตัวนี้ยังอ่ะ ตัวนี้นะครับจะเป็น
นั่นน่ะพูดเอง
อ่ะ
ตุลีเมโลตุลิชิโน
หรอชื่อนี้มันเป็นอะไรตัวอะไรผสมอะไรกุ้งเหรอ
กุ้งผสมแมว
กุ้งผสมแมวโอเค หมดแล้วโอเคลิปดาหมดแล้วสุดยอดอะลิปดาจำได้ทุกตัวเลยอะแต่ภาษาอังกฤษที่เราท่องศัพท์วันนี้จำได้ไหม
มันอะไร
<laughs> ทำไมอะลูก หรอเพราะอะไร เพราะเราสนใจแต่อย่างนี้หรือเปล่านะเราไม่สนใจเราไม่มีสมาธิไงโอเคงั้นบ๊ายบายผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลิปดาจอมแก่น